แอฟ ทักษอรตอบได้ดีมาก กลายเป็นประเด็นร้อนแทบในทันทีสำหรับกรณีดราม่าเปรียบเปรยกระแสจิ้นของแฟนๆที่เกิดขึ้นกับ2ซุปตาแอฟ ทักษอรและแพท พาวเวอร์แพทด้วยข้อความในทำนองว่าดอกฟ้ากับหมาวัดจนก่อให้เกิดการถกเถียงกันระหว่างชาวเน็ตบนโลกออนไลน์ล่าสุดสาวแอฟได้เผยกรณีชาวเน็ตจับจิ้นทิพย์กับแพท พาวเวอร์แพทเป็นคู่จิ้นทิพย์ว่าทราบแล้วค่ะข่าวเยอะมากเลยและได้ดูการสัมภาษณ์ของคุณแพทก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยคุณแพทให้สัมภาษณ์ดีมากก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเมื่อถามว่าตอนนี้เคยเจอกันหรือยังแอฟกล่าวว่าไม่เคยเจอกันเลยรู้สึกเหมือนคุณแพทเหมือนกันว่างงๆเหมือนกันว่ามาเชื่อมโยงกันได้ยังไงหมายถึงว่าดูอยู่คนละวงการคือนักร้องกับนักแสดงแต่สุดท้ายไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรถ้าสามารถสร้างความสุขให้กับคนอ่านหรือคนดูก็ไม่เป็นไรค่ะหลายคนอยากเห็นละครคู่กันแอฟบอกว่าอันนี้ต้องแล้วแต่คุณแพทจะให้เกียรติมาเล่นละครด้วยหรือเปล่าส่วนกรณีมีคอมเมนต์อีกมุมหนึ่งว่าเป็นดอกฟ้ากับหมาวัดแอฟถึงกับอุทานว่าอุ๊ยแอฟว่าไม่ว่ากับคุณแพทหรือใครก็ตามเราไม่อยากให้คิดแบบนั้นค่ะเมื่อถามอีกว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็โอเคแอฟกล่าวว่าถ้ามีโอกาสก็ยินดีเสมอค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtoday.com